ช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว เดี๋ยวนะนายถืออะไรนะอย่า โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมโชกุนนะครับในช่อง ScalterzTH นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิป Minecraft วาดรูปนะครับผมมีแปรงวิเศษนี่มันคือแปรงวิเศษท่านผู้ชมผมวาดอะไรมันจะได้สิ่งนั้นถ้าไม่เชื่อนี่เดี๋ยวผมจะวาดอะไรดีวาดเป็นไม้แล้วกันนี่เดี๋ยวผมโชว์ skill ศิลปะระดับโลกให้ทุกคนดูนี่เราเอาสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมท่านผู้ชมผมไม่ได้ตาบอดสีใช่ไหมใช่แหละผมตาบอดสีเฮ้ยไม่ใช่มันสีส้มแม่งเลยเฮ้ยก็ผิดสีเอาสีไม้สีส้มไม้สีส้มโอเคมันไม้ใช่ไหมท่านผู้ชมมันไม้ใช่ไหมเอา64อัน64อันเขียนไว้กัน64อันพระเจ้าเขาจะเข้าใจไหมท่านผู้ชมนี่คือไม้มันไม้ใช่ไหมท่านผู้ชมบอกผมทีเฮ้ยเฮ้ยดูออกด้วยพระเจ้าดูออกว้าวนี่คือผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม พูดอะไรกูเนี่ยท่านผู้ชมเราทำอะไรดีเอ้ยขอ pickaxe ดีกว่าลงเหมืองดีกว่า pickaxe เอา pickaxe pickaxe อะไรดีท่านผู้ชมเอาเพชรเลยละกันให้คุณเร็วๆปุ๊บนี่ pickaxe เพชรนี่ศิลปะระดับโลกอุ้ยว้าวลงเหมืองลงเหมืองตรงนี้เดี๋ยวเอาท็อตด้วยดีกว่าเดี๋ยวมันมืดปุ๊บ torch ปุ๊บนี่ท่านผู้ชมนี่ไฟอะไรเนี่ยผมว่าอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยศิลปะระดับเกรดสี่เอ้ยระดับโลกสิเมื่อกี้บอกระดับโลกช็อตเหรอเนี่ยอุ้ยดูรู้เรื่องเลยฮะแต่ทำไมเขาให้มันเดียวเขาต้องเขียนด้วยใช่ไหม64อันมาสินี่ไงมาแล้วท่านผู้ชมมาเราลงเหมืองเลยเอ๊ะแถวนี้มีเหมืองปะเดี๋ยวเขาเดินดูแถวนี้กันแถวนี้มีเหมืองไหมนะเอ๊ะผมรู้สึกขี้เกียจเว้ยอ๋อโดเชลลี่นี่ว่ามีใครตี เอ๊ะผมรู้สึกขี้เกียจว่ะว่าท่านผู้ชมมันมีตัวละครหนึ่งนะที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยผมได้นั่นคือ Titan Speaker Man เดี๋ยวผมขอลองวาดกัน Titan Speaker Man วาดงี้ใช่ไหมปึ๊บนี่แหละเนี่ย Titan Speaker Man ปึ๊บแล้วก็มีเสื้อสีแดงโอ้ยโอ้ยมันเก่ายังไงเนี่ยเฮ้ยนี่ช่างมันเถอะท่านผู้ชมแล้วก็ลำโพง2อันนี่ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยวาดใหม่ดีกว่าเอ้ยเฮ้ยรู้เรื่องเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยมีคนออกมาอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าโอเคท่านผู้ชมไปแล้วเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยควรนานมากเลยมันน่าจะตัวใหญ่แหละท่านผู้ชมควรนานขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ย Titan Speaker Man นายทำอีกอย่างได้บ้างเนี่ยนายช่วยฉันได้บ่แล้วนายช่วยหาแร่ให้ฉันได้หน่อยได้ไหมงั้นเอานี่ไปเลยโอเค Titan Speaker Man ไปหาแร่ว่าแต่นายมีท็อตป่ะน่ะนี่เอาท็อตไปเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไว้ข้างนี้ก่อนนี่ฟึบโอเคระหว่างเขาไปหาแร่เราก็เราทำอะไรดีตรงนี้มีช้างมีอะไรที่น่าดูระหว่างรอเขาบ้างเนี่ยอ๋อโอ้ยผมจะวาดสิ่งนี้ก็คือท่านผู้ชมรอดูแล้วกันมันคืออะไรเอ้ยผมอยากลองวาดนี่แท่งไฟแท่งไฟไอ้อะไรวะนี่ไอ้หลอดกูอะไรเนี่ยไอ้หลอดกูทำไมเป็นอย่างเงี้ยนี่ไอ้หลอดอะไรเนี่ยใช่ไอ้หลอดใช่ไหมบอกผมทีท่านผู้ชมเฮ้ยดูรู้เรื่องด้วยฮะเมื่อผมบอกแล้วศิลปะระดับเกรดสี่ระดับโลกแถวนี้มีอะไรอีกบ้างไหมเนี่ยถ้างั้นเราไปนรกดีกว่าครับท่านผู้ชมเราเสก obsidian เราจะไปหาเอ็น เริ่มจำชื่อไม่ได้ obsidian วาดไงวะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งเดี๋ยว เอาหน่อยสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันสีอะไรนะท่านผู้ชมสีดำผมอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเชื่อผมนี่รู้เรื่องอยู่ <laughs> รู้เรื่องแหละรู้เรื่องแหละท่านผู้ชมน่าจะนะท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยแล้วมีไฟแช็กไหมไฟแช็กไฟแช็กว่ายังไงไฟแช็กนี่ไฟแช็กนี่ไฟแช็กระหว่างรอไฟแช็กผมขอวางนี้รอเลยงอทำไมไฟแช็กไม่มาหรือผมว่าไม่รู้เรื่องโอเคเขาจุดให้เลยโอเคเทพเจ้าจุดให้ผมละ มา โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในนรกแล้วท่านผู้ชม ตกไปผมน่าจะตาย เรามาในโลกเราเลยดีเราให้ pickaxe เข้าไปแล้วสิดังนั้นผมขอเกราะ full set ก่อนแล้วกัน ขอเกราะเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ใช่เกราะวาดใหม่กัน โอ้ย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  โอ้ยแป๊บแป๊บสิขอวาดรูปก่อนเดี๋ยววาด Titan Speaker Man มาช่วยหน่อย โอ้ยครับท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเกิดใหม่เอลตัวนั้นมันยิงแรงเกินท่านผู้ชมแต่ Speaker Man เราขุดเสร็จอย่างเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันมันอยู่ตรงถ้ำนั้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมหิวมากเลยตอนนี้หลอดอาหารเริ่มลดแล้ววันนี้ไง Speaker Man อู้เพชรเต็มเลยอู้อู้โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆโอ้งอเราก็ OP แล้วเราควรทำอะไรดี Speaker Man ไม่รู้เหรอเราควรไปตีมังกรไหมแล้วเราจะไปยังไงอ่ะถ้างั้นเออ Speaker Man มีอันนี้ไหมมี blaze rod ไหมมีไหมไหนไหนขอดูหน่อยไหนขอดู blaze rod ของนายหน่อยอู้ใช่อันนี้แหละแล้วมี ender pearl ไหมไหนไหนไหนฮะนี่ snowball นี่ไม่ใช่ ender pearl นี่แน่ห่วยมี ender pearl ไหมเป็นลูกกลมๆสีน้ำเงินน่ะมีไหมไหนไหนไหนเรามีเอาดีๆนะเฮ้ยใช่อันนี้แหละแล้วมีกี่อันอ่ะบอกมีอันเดียว <laughs> เราจะไปยังไงเลยทีนี้และอันนี้มีอันเดียวใช่ไหมอุ้ย blaze rod มี33อันแต่มี ender pearl อันเดียว <laughs> โอ้ my god เดี๋ยวผมว่าพระเจ้าช่วยผมได้ใช่ไหมพระเจ้าช่วยได้ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเอานี่ ender pearl ตัววาดวงกลมวงกลมแล้วก็ใส่สีเขียวนี่บอกแล้วศิลปะเกรดสี่นี่ศิลปะเกรดสี่ <laughs> ender pearl เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเฮ้ยพระเจ้ารู้เรื่องด้วยอุ้ย Speaker Man อยู่ปะเนี่ย Speaker Man นี่พระเจ้าให้เรามาด้วยงั้นเราทำเลยละกันปึ๊บโอเคงั้นเราไปหา stronghold กันเถอะปึ๊บโอ้ยโอ้ยตีทำไมเนี่ยปึ๊บไปทางนี้ไป TV Man เราไปกันเถอะทางนี้โอ้ยช้างติดเชอรี่โอ้ยเอ้ยติดเชอรี่ทางไหนต่อโอเคไปทางนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเจอ stronghold เลยละกันไปกันเถอะ TV Man โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ที่ stronghold แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยว Speaker Man ลงมาด้วยสิอุ้ยเกือบโดนเหยียบมาอยู่แถวนี้แหละ Speaker Man มี torch ไหมที่ให้ฉันให้นายไปอุ้ยนี่ไงสว่างขึ้นเยอะเลยมาอยู่แถวนี้แหละ Speaker Man มาอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยนั่นไงผมเจอแล้วมาถึงก็เราก็เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแล้วมีอันนั้นไหมนายอันนี้ไงในตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนี ก่อนไปแป๊บนึง Speaker Man นายมีอาวุธให้ฉันไหมมีอะไรขอหน่อยดิเราอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวของมันตกไปข้างล่างนะ Speaker Man เฮ้ยเฮ้ย silverfish silverfish Speaker Man ช่วยหน่อยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นต่อยซะแรงเลยต่อยซะพื้นพังเลยอุ้ย อุ้ยว่าเดี๋ยววิญญาณวิญญาณไหนอาวุธอุ้ยในทุบ spawn ก่อนในทุบ spawn ก่อนมันเกิดรัวๆเลยเนี่ยเฮ้ย skeleton skeleton เดี๋ยวไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ blaze ไม่ใช่ blaze อ่ะ โอ้ Speaker Man ดังนั้นเราใช้พลังนี่เราใช้พลังพิเศษนี่วาดรูป teleport Speaker Man Speaker นี่ทับ TP Speaker นี่ผมเชื่อว่า Speaker TP ผมได้เอ้ยนี่ไงเนี่ยพลังพิเศษของ brush เป็นจริงได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยนี่แครอทนี่มันแครอทมันไม่ใช่อาวุธนี่มันเอาไว้ล่อหมูแต่เดี๋ยวไอ้ข้างหลังนี่อะไรเนี่ย Speaker Man มีบล็อกวางไหมรำคาญข้างหลังเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยในอาวุธขออาวุธดีๆหน่อยอุ้ยแล้วมีกระสุนไหมเนี่ยมีกระสุนไหมเนี่ยขอหน่อยสิโอเคแล้วมีเกราะไหมฉันรู้สึกตัวฉันบางจังเกินไปใช่ไหม Speaker Man ขอหน่อยสิขอเกราะอะไรก็ได้ขอให้มันกันด้วย อะไรก็ได้จริงด้วยเกราะหนังขอหนาๆได้ไหมหนาๆกว่านี้หนากว่านี้ไม่เอาโซ่นะ <laughs> พูดไปทันตัดคำมีอะไรไหมมีพวก diamond ไหมโอเคยังพอดีมึงขอบคุณโอ้โหแถม netherite ให้ด้วยเดี๋ยวทำไมไม่มีกางเกงไม่มีรองเท้า netherite อ๋อนี่ไงเอาได้ละได้ละแล้วมีแอปเปิลทองให้ไหมมีแอปเปิลทองไหมขอหน่อยสิไหนแอปเปิลทองแอปเปิลทองชาร์จเลยก็ได้นะมีไหมมีแอปเปิลทองชาร์จไหมหรือมีแอปเปิลทองธรรมดาอู้งำงำนายบินได้ไหมเนี่ยนายบินได้ไหมเนี่ยอุ้ยไททัน Speaker Man บินได้มาถ้างั้นเราไปกันเลยนายไปดูทางให้หน่อยสินายไปดูให้หน่อยอ่ะเราไปตามเลยตึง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 ระวังโลโอเคเรามาถึงแล้วอุ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ยแล้วเราไปไงล่ะฉันไม่มีบล็อกนะเนี่ยฉันไม่มีบล็อกก็เนี่ยอุ้ยนายบินได้แต่ฉันไม่มีบล็อกเดี๋ยวขอบล็อกพระเจ้าก่อนพระเจ้าขอบล็อกอะไรก็ได้บล็อกอะไรดี end stone ก็ได้อะสีเหลืองแล้วก็อุ้ยแล้วก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยมังกร Speaker Man Speaker Man ช่วยเออขอบคุณอุ้ยอุ้ยขอบคุณ Speaker Man อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันเยอะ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 โอ้ยยิงมังกรยิงมังกรโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเกิดมาสูงเชียวโอ้ยโอ้ยไปไปไกลโอ้ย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 จะตายจะตายกินกันงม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 อุ้ย Speaker Man ทำลายให้คุณมาก Speaker Man อุ้ยเฮ้ยยิงยิงตรงนี้ยิงถึงไหมนะโอเคพังแล้ว Speaker Man ทำลายหัวใจกันโดนบ้างไหมน่ะอู้บินไปเลยเหรออ่ะ Ender Dragon มานี่โอ้ยโอ้ยฉันต้องการเตียงถ้างั้นฉันขอเตียงหน่อยละกันมามามาโอ้ยท่านผู้ชมผมต้องการนี่แหละเตียงเตียงโอ้ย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 เดี๋ยวหาที่ดีๆกันตรงไหนมีตรงไหนจุดดีอ๋อโอ้ยตรงนี้เฮ้ยผมเจอแล้วตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตรงนี้แหละท่านผู้ชมผมได้อยู่แหละผมจะวาดเตียงนอน bed โอ้ยโอ้ยเอ้ยมังกรเอ้ยดีมังกรอยู่ตรงนี้มันไม่ปลิวเบิร์บนี่คือเตียงนอนเบิร์บนี่เตียงนอนสวยบอกเลยว่าสวยใช่ไหมมันคือเตียงใช่ไหมท่านผู้ชมใช่มันคือเตียงท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยสวยแต่ข้างบนมันพังหมดยังนั่นสิไอหัวใจมันพังหมดยัง TV Man เอ้ย TV Man Speaker Man อยู่ไหนไททัน Speaker Man ข้างบนมันพังหมดยังอะหมดแล้วเหรองั้นสวยยิงมันเลยไปไหนอะกลับมานี่กลับมานี่เล่นมันเล่นมันโอ้ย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 บินบินผมบินได้ผมเห็นหัวใจบินได้ Speaker Man กดให้หน่อยดิอุ้ยระเบิดเลยทีเดียวตายอุ้ยอุ้ยเวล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 โอเคครับตอนนี้ผมก็ฆ่า Speaker เอ้ยฆ่า Speaker ฆ่าใช้ฆ่า Ender Dragon เสร็จแล้วครับเอ้ยนายทำอะไรอ่ะอย่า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 มายุ่งกับฉันอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงได้โปรดโอเคมันไม่ยิงผม <laughs> ก็ถ้าใครชอบสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้โอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับยิงทำไมเนี่ยโอ้โหโอ้โหนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยผมจะโดน Titan Speaker Man ไล่ฆ่าทุกคนบ๊ายบายอย่าอย่าอย่า